มาทางนี้มาทางนี้ใครที่เครดิตดีอยากได้ชุดแต่งเท่ๆของแถมครึ่งแสนนี่เลยคันนี้ Isuzu All New D-Max เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า บี ปี สองพันสิบเก้า จด สองพันยี่สิบเอ็ด มาพร้อมกับอะไรบ้างมาดูกันเลยครับนี่เลยนะพร้อมกระจังหน้าโครเมียมนะสองชั้นนี่ พร้อมกับด้านบนอีกหนึ่งชั้นนะครับพร้อมกับนี่เลยโลโก้ Isuzu สีแดงไฟตัดหมอกมีมาให้ครบนะไฟหน้าเป็นไฟหน้าระบบฮาโลเจนสวยๆเครดิตดีคันนี้เอาไปเลยนะแถมของแถมมูลค่ากว่าครึ่งแสนนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยนะ นี่ห้องเครื่องสภาพดีมากๆนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า คันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับห้องเครื่องสภาพดีๆนะทุกอย่างโอเคปกติแบตเตอรี่ จี เอส ลูกใหม่ๆเลยนะแผ่นเพจจากโรงงานยังมีอยู่ให้นะครับนี่น็อตไม่มีการขยับรูกลมคมสวยคานหน้าเดิมๆหม้อน้ำเดิมๆกรองอากาศอยู่ครบนะครับฝากระโปรงฝากระโปรงไม่มีขันไขแต่อย่างใดเลยน็อตอยู่ครบทุกตัวนะครับซิลิโคนเดินตรงนะครับนี่สำหรับคันนี้รูกลมคมสวยเม็ดอาร์คเดิมๆคำเตือนข้อควรระวัง ข้อ ข้อมูล การบำรุงรักษายังมีอยู่ครบนะครับนี่ ฉนวนกันความร้อนมีให้นะครับกระดุมไม่เคยหลุดเอาไปจากไหนเลยนะนี่สำหรับคันนี้นะครับสวยมากๆเลยสีเทานะสีตามหาคันนี้มาดูกันต่อในส่วนของล้อคันนี้ได้ล้ออะไรล้อหน้านะครับได้เป็นล้อแม็กเวลขอบสิบแปดนะครับพร้อมกับยางสภาพดีๆใช้งานได้อีกยาวๆนะครับคู่หน้าเอาไปเลยนี่มาพร้อมกับนี่เลยกระจกมองข้างสีเดียวตัวรถคิ้วกันศาสตร์จัดมาให้เรียบร้อยนะครับตู้ทึบตัดใหม่ตรงรุ่นขนาดสองเมตรสิบพร้อมจดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยนะครับนี่ ตู้ใหม่เลยเอาไปเลย ไม่พอนะครับด้านในนี่ได้มาพร้อมกับ ด้านในสีดำนะครับคันนี้กระจกยังเป็นกระจกหมุนมืออยู่นะพวงมาลัย power สามก้านนะครับ Airbag มีให้สองคู่หน้านะครับเกียร์ธรรมดาหกสปีดนะครับสำหรับคันนี้นะเบาะหนังสีเทานะครับนี่เดี๋ยวน้องเก่งขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูเลย สตาร์ทติดง่าย ทีเดียวติดเลยนะครับแอร์เย็นมากๆวิทยุใช้งานได้ปกติเลย อ่า นี่แอร์เย็นมากๆเลยนะครับวิทยุใช้งานได้ปกติไฟติดครบทุกดวงไม่ว่าจะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับไฟเลี้ยว นี่ไฟสูงไฟต่ำ ติดครบหมดเลยนี่ที่ปัดน้ำฝนปรับได้สามระดับนะครับ นี่สวยๆเลยนะใครสนใจคันนี้ก็คือว่าตอบโจทย์มากๆเลยเอาไปวิ่งงานส่งของนะครับ นี่ที่บังแดดใช้งานได้ปกติไฟติดครบหมดเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของรอบๆกันต่อเลย คันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับล้อหลังได้เป็นล้ออะไรได้เป็นล้อกระทะผ่าพร้อมกับยางบรรทุกนะครับนี่เอาไปเลยนะครับเป็นยางบิสโตนะครับปี สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่สองของปีด้วยนะครับด้านท้ายไฟท้ายติดครบหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟถอยไฟท้ายไฟฉุกเฉินนะครับด้านบนก็ติดนะด้านล่าง ด้านล่างนะครับมียางอะไหล่พร้อมกับเราเสริมแหนบมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้จุไปเลยสามตันไม่มีปัญหานะครับคันนี้นี่สวยๆนะครับตู้ใหม่นะสติกเกอร์ไม่ได้แกะยางสะท้อนแสงมีให้ครบนะครับ นี่ด้านหลังก็ตามที่เห็นเลยเป็นล้อกระทะนะครับพร้อมกับยางบริดจสโตนนะครับสวยๆเลยฝาถังน้ำมันก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตู้สวยมากๆเลยคันนี้ด้านข้างไม่มีรอยบุบรอยชนรอยเฉี่ยวแต่อย่างใดเลยนะครับสวยงามมากๆใครนะครับที่เครดิตดีมีสลิปนะครับคันนี้เอาไปเลยฟรีดาวน์เครดิตดีมีสลิปฟรีดาวน์นะครับแถมภาษีพรบเราต่อให้เรียบร้อยแล้วด้วยกรองแอร์กรองอากาศเปลี่ยนให้ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ครบนะครับตั้งศูนย์ถ่วงล้อสบายกันสั่นใส่ให้ครบหมดเลยนะครับคันนี้มาในราคาเพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอยู่ที่เดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองใครสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับวันนี้น้องเก่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพร้อมกับคันนี้เลยสวยๆคันนี้ผ่อน เจ็ดพัน ที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ครับ